อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 67 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดแรกของน้องแผ่นดินนะครับ ครบรอบ 1 ขวบแล้วนะครับ เย้ นี่น้องแผ่นดินตื่นแต่เช้าเลยนะครับ มารอใส่บาตรให้หลวงตานะครับ ตื่นมาแต่เช้ามีนมด้วยนะครับ ผมจะใส่บาตร มีนม มีขนม แล้วก็มีข้าวนะครับ มองหาหลวงตานะครับ หลวงตาจะมาตอนไหนนะ ผมอยากใส่บาตรแล้ว ผมก็จะไม่จัดงานวันเกิดให้ลูกนะครับ ไม่ให้ลูกเป่าเค้ก ไม่จัดงานสังสรรค์รื่นเริงอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ 1 ขวบเลยนะครับ คือทุกๆวันเกิดจะให้เขาทำบุญนะครับ ทำบุญตักบาตรหรือทำบุญอย่างอื่นๆนะครับ แล้วก็จะสอนให้เขาระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่นะครับ รำลึกถึงสิ่งที่ทำมาตลอดทั้งปี ทั้งเรื่องที่ดีหรือไม่ดีนะครับ แล้วก็ให้เขาทำบุญนะครับ บุญหล่นทับเป็นหนึ่งดอกนะครับ นี่เกือบจะไม่ได้ใส่แล้วนะครับ <coughs> จริงๆ การเป่าเค้กก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ว่ายังไม่อยากสร้างค่านิยมให้ลูกนะครับ ตั้งแต่เล็กๆนะครับ อยากจะสอนให้เขาทำบุญ จะสอนให้เขาตักบาตร สอนให้เขาช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็รำลึกถึงพระคุณของพ่อแม่นะครับ ในวันเกิดทุกๆปีนะครับ สอนเขาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าโตมาจะเป็นยังไงนะครับ หลวงตาจะมาแล้ว พนมมือรอแล้วนะครับ อยากใส่บาตรหลวงตาแล้ว ปีแรกของแผ่นดินตื่นเต้นมากเลยนะครับ กำลังเห็นหลวงตาเดินมานะครับ มองหลวงตา เนี่ย หวัดดีครับ เห็นไหม ยกมือไหว้หลวงตาแล้ว <laughs> หัวเราะด้วยนะครับ หลวงตามาแล้ว หวัดดีครับ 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 อยากให้คุณแม่เขาพามาใส่บาตรตั้งแต่เช้านะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเขาเองนะครับ ก็รับพรจากหลวงตา หลวงตาไปแล้ว 1 ขวบแล้วนะครับ ปีนี้ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแผ่นดินด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะพาไปทำบุญเหมือนกันนะครับ พาไปทำบุญ พาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแผ่นดินด้วยนะครับ สวัสดีครับ